ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แตะได้เลยครับ Craft Bangkok สองพันยี่สิบห้า
สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน หรือ สศท จัดแสดงนิทรรศการ SACIT Concept สองพันยี่สิบห้า โชว์ผลงานการพัฒนารูปแบบงานศิลปหัตถกรรมร่วมสมัย ภายในงาน Crafts Bangkok สองพันยี่สิบห้า เพื่อเผยแพร่และต่อยอดเชิงพาณิชย์ ผลงานต้นแบบจากโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ ภายใต้แนวทางการสืบสาน สร้างสรรค์ ส่งเสริม งานศิลปหัตถกรรมไทยในทุกมิติ ผ่านการสืบสานให้คนรุ่นใหม่ เน้นความสำคัญของการผสมผสานความคิดสร้างสรรค์เข้ากับองค์ความรู้ดั้งเดิม ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และกลายเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ ให้ทันสมัย สอดรับความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การจัดแสดงนิทรรศการ SACIT Concept สองพันยี่สิบห้า ภายในนิทรรศการแสดงต้นแบบผลงานอาทิ ผลงานจากการนำวัสดุสร้างสรรค์เทคนิคพิเศษ ที่สะท้อนผลงานอันโดดเด่นทำให้ชิ้นงานดูมีอัตลักษณ์จากชิ้นงานเดิมในรูปแบบ Metallic Chameleon จากแผ่นอะคริลิก แผ่นทองคำเปลว แผ่นทองวิทยาศาสตร์สีเมทัลลิก โดยมีการบูรณาการแนวคิดกับโลกยุคใหม่ เพื่อต่อยอดศิลปะลงรักปิดทองแบบดั้งเดิม ผ่านวัสดุใหม่ๆ จากการสร้างสรรค์แรงบันดาลใจลักษณะรูปร่างของกิ้งก่า ซึ่งมีความสามารถในการเปลี่ยนสีผิว ผู้ผลิตและนักออกแบบสื่อสารผ่านผลงานในการปรับตัวของหัตถกรรมไทยในยุคปัจจุบัน จึงเลือกใช้แผ่นทองวิทยาศาสตร์สีเมทัลลิก เข้ามาผสมผสานกับแผ่นทองคำเปลวแบบเดิม เพื่อสร้างมิติและความเปล่งประกาย เพื่อสร้างการรับรู้ทางสุนทรียะใหม่ พร้อมทั้งงานลงรักปิดทองที่หยิบวัสดุจากพลาสติกรีไซเคิลมาผสมผสานกับเทคนิคงานลงรักลายรุดน้ำที่เป็นวิธีการแบบดั้งเดิม การสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของนาฬิกา โดยมีแนวคิดการออกแบบที่กล่าวถึง นาฬิกา เวลาของโลก การออกแบบลวดลายบนเทคนิคการสร้างสรรค์ลวดลายสีทองที่ฉายแสงระยิบระยับบนผืนดินและผืนน้ำ ดูงดงามราวศิลปะล้ำค่า แต่เมื่อเพ่งมองให้ดี ความงามนั้นกลับซ่อนอยู่อย่างมีนัยสำคัญที่มาจากสิ่งที่เหลือทิ้ง การสร้างสรรค์ผ่านรูปแบบผลงานต้นแบบที่สะท้อนคุณค่า ความงามการผสมผสานภูมิปัญญาแบบดั้งเดิมให้เติบโตอย่างยั่งยืนอีกด้วย
สำหรับปีนี้นะครับในงาน Craft Bangkok เองเนี่ยเราก็คาดหวังว่าจะมีคนเข้าชมไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วก็คือ สามหมื่นคนขึ้นไปนะครับเพราะว่า ที่เรา จัดงานในปีนี้ก็เป็นถือว่าเป็นจุดที่เป็น strategic area นะครับ สามารถจะเดินทางได้อย่างสะดวกด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ แล้วก็เป็นจุดใจกลางเมืองที่น่าจะตอบรับ คนในเจนใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็รวมทั้ง ชาวต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยู่ใจกลางกรุงเทพนี้นะครับ เราก็คาดหวังว่าจะมีคนที่มาเข้าร่วมงาน แล้วก็มาได้ได้มาเรียนรู้ในสิ่งที่ SACIT ทำแล้วก็ขยายผลในปีนี้นะครับ ในงาน Craft Bangkok ปีนี้ด้วย ก็คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนนะครับ แล้วก็ คิดว่าเราน่าจะได้เจนใหม่ๆนะครับ ที่ที่เป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ ชื่นชมงานศิลปหัตถกรรม และในอนาคตก็จะกลายเป็นกลุ่มลูกค้าสำคัญ